สวัสดีครับก็ประจำไม่แนะนำนะครับการ ประเมินภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับในระบบ LTAX ONLINE กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับ สำหรับ เมนูแรกนะครับก็ให้ไปที่นะครับการจัดเก็บรายได้ หลังจากนั้นก็ การประเมินภาษีนะครับการประเมินภาษีจะประเมินได้ก็ต่อเมื่อเรา ประกาศภ.ด.ส.3ประกาศภ.ด.ส.1มาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในช่วงของเดือน เมษายนนี้นะครับเราก็ต้องประเมินภาษีนะครับ เราไปที่นะครับ การจัดเก็บรายได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ไปเพิ่มข้อมูลของรายชื่อนะครับ ผู้ที่จะ ถูกประเมินนะครับ ก็เพิ่มข้อมูลหลังจากนั้นก็ค้นหาเจ้าของกรรมสิทธิ์เพื่อประเมินภาษี ระบบก็จะคัดผู้ที่อยู่ในข่ายนะครับชำระภาษีนะครับมาให้ทั้งหมดเพราะนั้นนะครับก็ให้เราเลือกที่จะประเมินรายเดิมก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาประเมินรายใหม่เข้าไปในส่วนของปี 2567 นะครับหรือว่าร้านค้านะครับ เปิดใหม่นะครับตรงนี้เราก็สามารถที่จะประเมินได้เลยเมื่อเรามีการเก็บข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะค้นหาจากชื่อนะครับค้นหาจากชื่อสมมุติว่าจะเป็นของ ใครดี สิริวัลแล้วกันนะครับ สิริวัลนะครับค้นหา จากนั้นนะครับเราก็เลือกนะครับ ชื่อคนที่เราจะประเมิน นะครับรายที่เราจะประเมิน เอกสารการประเมินเลขที่นะครับเลขที่เท่าไหร่นะครับก็เป็น001 สมมุติว่าเป็นรายแรกนะครับ2567นะครับ วันที่ประเมินตรงนี้นะครับต้องใส่นะครับเอกสารการประเมินเลขที่ อาจจะค่อยมาใส่ทีหลังก็ได้หรือว่าไปใส่ใน Word ก็ได้นะครับไปใส่ด้านนอกก็ได้ แต่วันที่ประเมินต้องใส่นะครับ เลือกนะครับ หลังจากนั้นนะครับมาดูที่ ลดหย่อนภาษีมีไหมนะครับเขาได้รับการลดหย่อนภาษีไหมนะครับหากไม่มีก็ไม่ต้องคลิกนะครับก็กดบันทึกได้เลย เมื่อเรากดบันทึกเสร็จเรียบร้อยนะครับสิริวัลก็จะอยู่นะครับ กลับมาในหน้าแรกก็คือจะอยู่ในการประเมินนะครับเพราะนั้นเราก็ไปออกหนังสือนะครับภ.ด.ส.6 ภ.ด.ส.7 แล้วก็เอกสารแนบท้ายให้เขานะครับก็ไปที่ เมนูแก้ไข เปลี่ยนชื่อก่อนนะครับผู้ที่ ก็บอกว่า พนักงานประเมินนะครับก็ต้องเป็นปลัดหรือรักษาการนะครับเพราะนั้นตรงนี้ยังเป็นชื่อนายกอยู่นะครับเราก็สามารถที่จะคลิกเลือกนะครับให้เป็นชื่อของ ปลัดหรือรักษาการปลัดได้นะครับตรงนี้ หากมีการเปลี่ยนแปลงนะครับทั้งลายเซ็นแล้วก็ชื่อนะครับก็ให้กลับไปที่เมนูนะครับการ ตั้งค่าหน้าหนังสือนะครับในส่วนของการจัดการทั่วไปนะครับ แล้วก็จะออกเป็นภดส.6 นะครับตรงนี้ ออกรายงานเป็นภดส.6 อาจจะออกเป็น Word หรือว่าออกเป็น PDF ก็ได้นะครับในส่วนของตัวนี้ผมจะออกเป็น Word เพื่อที่จะเอามาแก้ไขได้นะครับ ใส่เลขที่ประเมินนะครับแล้วก็เช็คดูนะครับให้เรียบร้อยนะครับหากมีการขยายนะครับการจัดเก็บเราก็สามารถที่จะใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับถ้าไม่มีการขยายก็จะเก็บในส่วนของเดือนมิถุนายนนะครับ2567ชื่อของ พนักงานประเมินนะครับหากเรามีการขออนุญาตสแกนลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์ก็สามารถที่จะใส่ได้เลยนะครับตรงนี้ จากนั้นนะครับก็ออกเป็นส่วนของรายงาน PDF ภดส.7 หรือว่าจะออกเป็น Excel ก็ได้ก็แล้วแต่ท่านนะครับ ตรงนี้ก็เป็นภดส.7 และอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเอกสารการประเมินนะครับจะออกเป็น PDF หรือว่าออกเป็น Word ก็ได้ ผมจะกดคลิกออกมาเป็น Word เพื่อสามารถที่จะแก้ไขได้นะครับ ก็ครบ3ตัวนะครับเสร็จเรียบร้อยสามารถที่จะแจ้งหนังสือเขาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ